สมาคมดูหวย หวยเด็ด เลขดัง จำให้ขึ้นใจ สมาคมดูหวย อัปเดตฉับไว ศูนย์รวมอาจารย์แม่นหวยชื่อดัง ต้องที่ช่อง สมาคมดูหวย
อ่ะมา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 แล้วมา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 แล้วคุณพี่ครับมาแล้วครับมาแล้วจ้ะคุณพี่จ๋ามาแล้วจ้ะคุณพี่จ๋าใครเข้ามาแล้ววันนี้กดแชร์ด่วนๆไปเลยจ้ะกดแชร์ด่วนๆไปเลยจ้ะคุณพี่ครับกดแชร์ด่วนๆไปเลยครับคุณพี่ครับกดแชร์ด่วนๆไปเลยวันนี้กดแชร์ด่วนๆไปเลยครับกดแชร์ด่วนๆไปเลยครับ สวัสดีเฮียตีสวัสดีครับสวัสดีสวัสดีทุกคนทุกท่านเลยนะครับสวัสดีทุกคนทุกท่านเลยนะครับใครที่เข้ามาแล้วนะครับใครที่เข้ามาแล้วนะฮะใครที่เข้ามาแล้วนะครับกดไลค์กดแชร์ไปเลยนะครับกดไลค์กดแชร์ด่วนๆเลยฮะกดไลค์กดแชร์ด่วนๆเลยครับคุณพี่ครับสาธุรอรัฐบาลนะครับมาสักทีครับรัฐบาลไทยครับมาสักทีฮะรัฐบาลไทยงวดนี้ครับมาสักทีครับมาสักทีครับงวดนี้รัฐบาลไทยมาแล้วฮะมาแล้วจ้ามาแล้วจ้าคุณพี่จ๋ามาแล้วจ้าคุณพี่จ๋าใครเข้ามาแล้วกดแชร์ด่วนๆเลยครับใครเข้ามาแล้วกดแชร์ด่วนๆเลยฮะใครเข้ามาแล้วกดแชร์ด่วนๆเลยนะครับ อ่ะมาแล้วจ้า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 คุณพี่จ๋ามาแล้วจ้าคุณพี่จ๋าใครเข้ามาแล้วนะครับกดแชร์ด่วนๆเลยฮะกดแชร์ด่วนๆเลยครับคุณพี่ครับรวยๆปังๆรวยๆปังๆแน่นอนฮะรวยๆปังๆแน่นอนครับคุณพี่ครับจะบอกให้รวยๆปังๆแน่นอนครับรวยๆปังๆแน่นอนฮะ คุณพี่จ๋าคุณพี่จ๋าคุณพี่จ๋าใครเข้ามาแล้วนะครับใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ด่วนๆเลยฮะใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ด่วนๆเลยครับใครที่เพิ่งเข้ามาแล้วนะครับกดไลค์กดแชร์ด่วนๆเลยครับนะครับผมนะฮะใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ด่วนๆเลยโอ้โหนี่ครับโอ้โหสายวิ่งสายรูดในกลุ่มผมนี่โชว์กันใหญ่เลยฮะโชว์กันใหญ่เลยฮะสายวิ่งสายรูดครับโชว์กันใหญ่เลยนะครับโชว์กันใหญ่เลยฮะโชว์กันใหญ่เลยนะครับสายวิ่งสายรูดนะครับสายวิ่งสายรูดโชว์กันใหญ่เลยนะครับนะครับผมโชว์กันใหญ่เลยครับมาแล้วมาแล้วจ้ะรัฐบาลมาแล้วครับรัฐบาลไทยมาแล้วจ้ะวันนี้นะครับช่วยกันร่วมกันแชร์นะครับช่วยกันร่วมกันแชร์นะครับวันนี้ช่วยกันร่วมกันแชร์นะครับมาครับ อ่ะมาจากมาจากสวัสดีเฮียตีสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีสวัสดีทุกคนเลยนะครับสวัสดีทุกคนเลยจ้ามาแล้วครับมาแล้วที่นี่ที่เดียวครับที่นี่ที่เดียวครับที่นี่ที่เดียวครับตัวจริงเสียงจริงฮะคุณพี่ครับที่นี่ที่เดียวครับตัวจริงเสียงจริงครับคุณพี่ครับตัวจริงเสียงจริงต้องเพจนี้เพจเดียวเท่านั้นคุณพี่จ๋าต้องเพจนี้เพจเดียวเท่านั้นคุณพี่ต้องเพจนี้เพจเดียวเท่านั้นโอ้โหนี่เอาลอตเตอรี่มาโชว์เลยนะครับงวดนี้เอาลอตเตอรี่มาโชว์เลยนะครับเอาลอตเตอรี่มาโชว์เลยงวดนี้เอาลอตเตอรี่มาโชว์เลยนะครับดูแล้วกันว่าเฮียเน้นตัวไหนนะครับดูแล้วกันว่าเฮียเน้นตัวไหนนะครับใบแดงรัฐบาลมีใครอยากได้หรือเปล่านะครับวันนี้ใบแดงรัฐบาลมีใครอยากได้ไหมครับวันนี้ใบแดงรัฐบาลมีใครอยากได้ไหมถ้าอยากได้กดแชร์ด่วนๆเลยฮะกดแชร์ด่วนๆครับกดแชร์ด่วนๆครับใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่รายงานตัวด้วยนะครับใครที่เป็นคนเก่าติดตามไว้นานแล้วนะครับติดตามไว้นานแล้วนะครับสำหรับหวยรัฐบาลเฮียตีนะครับใบแดงๆนะครับวันนี้นะครับกดติดตามไว้เลยนะครับและกดแชร์วนไปเลยครับวันนี้นะครับหวยฟรีๆแนวทางรัฐบาลดีๆนะครับหวยใบแดงเฮียตีเนี่ยมีแต่คนบอกว่าบางคนนะครับไม่รู้จักใบแดงเฮียตีซะแล้วฮะไม่รู้จักใบแดงเฮียตีซะแล้วครับรู้จักหวยใบแดงไหมคุณพี่ครับมีใครรู้จักหวยใบแดงไหมฮะมีใครรู้จักหวยใบแดงไหมครับดูครับหวยใบแดงแบบนี้ครับตัวเด่นๆเน้นๆฮะดูครับตัวเด่นๆเน้นๆครับคุณพี่ครับตัวเด่นๆเน้นๆครับเมื่องวดที่สิบหกกันยายนครับเมื่องวดวันที่สิบหกกันยายนครับคุณพี่ครับเมื่องวดวันที่สิบหกกันยายนครับสามห้ามาสองตัวฮะสามห้ามาทั้งล่างมาทั้งบนครับสายวิ่งสายรูดบอกได้เลยว่าจุกๆแน่นอนครับจุกๆแน่นอนครับคุณพี่ครับสายวิ่งสายรูดบอกได้เลยว่าจุกๆแน่นอนคุณมีเลขอะไรในใจคุณมีเลขอะไรในใจมาจับกับผมนะครับวันนี้มาจับกับผมฮะนี่ไม่ใช่งวดแรกที่เฮียตีอยากได้นะครับที่เฮียตีนำมาให้นะครับอ่ะเดี๋ยวให้ดูงวดก่อนวันที่หนึ่งกันยาแล้วกันนะครับวันที่หนึ่งกันยาแล้วกันฮะนี่ฮะวันที่หนึ่งกันยาครับเฮียตีให้อะไรไปนะครับเฮียตีให้อะไรไปนะครับวันที่หนึ่งกันยานะครับหวยในประวัติศาสตร์นะที่คนบอกว่าหวยนะครับรัฐบาลหวยล็อกนะครับ ออกเก้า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 เจ็ดนะครับเก้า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 เจ็ดนะครับเก้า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 เจ็ดนะฮะนี่ครับตัวเด่นแบบนี้ครับคุณพี่ครับตัวเด่นแบบนี้ตัวใหญ่ๆแบบนี้วันที่หนึ่งกันยาที่ผ่านมาครับรวยนะครับรวยนะครับแตกหนักแตกจริงแตกหนักแตกจริงแน่นอนครับวันนี้แตกหนักแตกจริงแน่นอนใครอยากได้ใบแดงรัฐบาลกดแชร์รัวๆมาเลยนะครับกดแชร์รัวๆมาเลยวันนี้ผมเอามาให้แล้วนะครับบอกแล้วว่าเลขผมนะครับทำไมถึงมาช้าบอกแล้วว่าผมจะต้องรอนะครับรอให้เจ้าเว็บใหญ่ๆเนี่ยเขา กักก่อนนะครับเขากักเลขก่อนนะครับว่าเขาอั้นตัวไหนแล้วผมจะเอามาให้แบบนี้เลยแบบนี้เลยคุณพี่ครับวันที่หนึ่งกันยาฮะเขาอั้นเจ็ดกับเก้าครับผมเลยเอาจับมาแล้วคำนวณแล้วว่าเป็นตัวเด่นนะครับว่าเป็นตัวเด่นนะครับเจ็ดเก้าเมื่องวดหนึ่งกันยานะครับว่าเป็นตัวเด่นนะครับมาเสร็จแล้วมางวดล่าสุดครับงวดวันที่สิบหกที่ผ่านมานะครับงวดวันที่สิบหกที่ผ่านมาครับคุณพี่ครับงวดวันที่สิบหกที่ผ่านมาเฮียตีทำอะไรทำไมให้หวยอะไรอย่างนั้นนะครับมาดูฮะงวดวันที่สิบหกกันยาครับ ต่อมาวันที่สิบหกกันยาเนี่ยเฮียบอกแล้วว่าในเว็บนะครับในเว็บนะครับเขาอั้นเลขนี้ฮะสามกับห้าครับสามกับห้าครับมาทั้งล่างมาทั้งบนครับคุณพี่ครับ มาทั้งล่างมาทั้งบนฮะมาทั้งล่างมาทั้งบนครับผมมาทั้งล่างมาทั้งบนวันนี้ใครอยากได้ใบแดงกดแชร์รัวๆไปครับกดแชร์รัวๆไปฮะกดแชร์รัวๆไปเลยนะครับกดแชร์รัวๆไปเลยคุณพี่ครับกดแชร์รัวๆไปเลยนะครับชื่อนี้การันตีแน่นอนครับเฮียตีสิบงวดติดชื่อนี้ไม่ได้ได้มาง่ายๆชื่อนี้ไม่ได้ได้มาง่ายๆชื่อนี้นะครับการันตีแน่นอนการันตีแน่นอนครับใครที่เข้ามาแล้วกดแชร์เลยที่นี่ต้องเป็นที่เดียวนะครับอ่ะบอกได้เลยว่าที่นี่ที่เดียวนะครับเป็นเขาเรียกว่าโอ้โหวันนี้นะครับรัฐบาลไทยครับรัฐบาลไทยครับจุดกำยานฮะจุดกำยานครับ งวดที่แล้วเต็มๆ <laughs> น่าเสียดายไม่เป็นไรครับงวดนี้รัฐบาลไทยนะครับหวยฟรีๆนะครับมาแจกแล้วเพจเฮียตีตัวจริงเสียงจริงจะต้องคนติดตาม เจ็ดหมื่น คนนะครับคนติดตาม เจ็ดหมื่น คนตอนนี้จะทะลุ หนึ่งแสน แล้วนะครับตอนนี้นะครับบอกได้เลยว่าตอนนี้นะตอนนี้นะครับ มีเพจปลอมนะครับเฮียตีนำนะครับคลิปผมเนี่ยไปลงนะครับนำโพสต์ผมเนี่ยก๊อปไปลงนะครับอย่าไปหลงเชื่อนะครับต้องเป็นสดๆแบบนี้คุณจะดูหวยต้องดูสดๆแบบนี้นะครับนะครับอันนั้นเนี่ยนะครับ อยากมีตังค์รักษามะเร็งขอสามตัวเน้นๆคุณพี่ครับผมบอกได้เลยนะนะครับขอเป็นกำลังใจให้คุณพี่นะครับหวังโชคหวังลาภหวังได้แต่วันนี้เรามีบุญวาสนามาเจอกันนะครับผมก็อยากเอาแนวทางดีๆมาให้คุณพี่ทุกคนทุกท่านเลยนะครับเอาแนวทางดีๆมาให้คุณพี่ทุกคนทุกท่านเลยวันนี้ก็อยากจะนำมาให้นะครับแชร์แล้วค่ะรอหวยใบแดงรอหวยใบแดงอ่ะขอเสียงหน่อยขอเสียงหน่อยใครที่ติดตามผมมาแล้วนะครับใครที่ติดตามผมมานานแล้วนะใครที่ติดตามเฮียมานานแล้วนะครับบอกไปหน่อยซิว่าเฮียแม่นไหมไม่ว่าจะเป็นหวยฮานอยครับตัวเด่นตัววิ่งตัวรูดครับหวยลาวฮะหรือจะเป็นหวยรัฐบาลครับแม่นไหมฮะแม่นไหมครับผมแม่นไหมครับแม่นไหมครับผมมีใครบอกว่าแม่นไหมครับมีใครบอกว่าแม่นไหมครับมีใครบอกว่าแม่นไหมครับใครที่ติดตามผมอยู่แล้วนะครับบอกการันตีไปหน่อยครับบอกการันตีไปหน่อยครับหวยผมมาบอกฟรีๆแบบนี้คุณเคยเสียเงินไม่เสียเงินสักบาทเดียวครับที่นี่ที่เดียวครับไม่มีหมกเม็ดไม่มีการดึงเวลาอะไรก็ช่างครับถ้านึกอยากจะให้คือให้เลยนะครับถ้านึกอยากจะให้คือให้เลยฮะถ้านึกอยากจะให้คือให้เลยครับนะครับผมถ้านึกอยากจะให้คือให้เลยครับซึ่งวันนี้อารมณ์ดีมากนะครับวันนี้อารมณ์ดีมากคุณพี่ครับบอกได้เลยว่ารัฐบาลงวดล่าสุดนะครับบอกได้เลยว่ารัฐบาลงวดล่าสุดนะฮะคนถูกหวยนะครับไม่ได้ถูกธรรมดาฮะถูกสามตัวตรงครับจากกำยานครับจากเฮียว่าเด็ดแล้วกำยานคือเด็ดกว่านะครับกำยานคือเด็ดกว่านะครับคุณพี่ครับกำยานคือเด็ดกว่านะครับใครที่เข้ามาแล้วฝากกดแชร์ให้หน่อยฮะฝากกดแชร์ให้หน่อยฮะโอ้โหผิดไปแต้มเดียวจากลาวเนาะผิดไปแต้มเดียวจริงๆครับลาวฮะแต่ว่าวันนี้นะใบหวยผมที่ให้ไปเมื่อเย็นนี้บอกได้เลยว่าไปออกเอ่อมาเลซะแล้วนะครับไปออกมาเลซะแล้วมันเป็นหวยออนไลน์นะฮะบอกได้เลยว่ามาทุกหวยแน่นอนสำหรับรัฐบาลงวดนี้ใครพร้อมครับมีใครพร้อมไหมครับถ้าใครพร้อมครับ ขอคนละหนึ่งคอมเมนต์ครับพร้อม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 มาเลยฮะพร้อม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 มาเลยครับคุณพี่ครับพร้อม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 มาเลยครับวันคล้ายวันเกิดด้วยเฮียตี๋อวยพรให้หน่อยค่ะโอเคครับวันนี้วันคล้ายวันเกิดของคุณสยามแพรหรือเปล่านะครับแพรหรือเปล่าแพรหรือแพรวนะครับคุณสยามนะครับวันนี้คล้ายวันเกิดคุณนะครับนะครับขออวยพรอวยชัยให้นะครับคุณพี่สยามแพรวคนนี้นะครับจงมีแต่ความสำเร็จจงมีแต่ความร่ำรวยจงมีแต่สุขอย่ามีทุกข์หมดหนี้หมดสินหมดสุขหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยนะครับผมขอคุณพระศรีรัตนตรัยอันศักดิ์สิทธิ์ หรือว่าจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในที่แห่งนี้นะครับจะเป็นองค์หลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดหรือจะเป็นลูกศิษย์หลวงปู่ทวดนะครับไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์อำเภอสิชลจังหวัดนครศรีธรรมราชอำนวยอวยชัยให้คุณพี่ท่านนี้นั้นจงมีแต่ความสำเร็จจงมีแต่ความร่ำรวยจงมีแต่ความ ยินดีประสบประสม มีแต่ความดีและ แบบนี้ตลอดไปนะครับติดตามกันแล้วนะครับเข้ามาเจอเข้ามาเห็นถือว่าเป็นบุญวาสนาที่ได้มาเจอกันในที่แห่งนี้เราไม่รู้ว่าคุณอยู่ที่ใดของประเทศแต่วันนี้เราได้มาเจอกันหน้าไลฟ์สดตรงนี้เราได้มาพบมาเจอมาปะกันวันนี้ขอให้คุณพี่นั้นพบเจอแต่สิ่งดีๆสาธุสาธุสาธุครับนะฮะอ่ะจบไปแล้ววันคล้ายวันเกิดอวยพรให้หน้าไลฟ์สดก็มานะอวยพรให้หน้าไลฟ์สดก็มานะครับก็มานะครับพร้อมไหมฮะวันนี้วันที่ยี่สิบหกกันยายนผมจะจุดกำยานไอ้ไข่หนึ่งธูปนะครับแล้วผมจะจุดอีกทีคือวันที่สามสิบกันยานะครับก่อนหวยออกคืนก่อนหวยออกคุณพี่ครับติดตามรับชมรับฟังได้เลยฮะติดตามรับชมรับฟังได้เลยครับอ่ะบอกไว้ก่อนว่าใครที่พร้อมจะแคปกำยานแล้วบ้าง ใครพร้อมแคปกำยานแล้วบ้างคะกำยานผมเนี่ยนะครับงวดที่แล้วเป็นยังไงนะครับงวดที่แล้วเป็นยังไงนะครับสำหรับรัฐบาลไทยนะครับปกติแล้วเนี่ยคนวันก่อนหวยออกเนี่ยคนจะดูเป็นหมื่นนะครับคนจะดูเป็นหมื่นแต่วันนี้ สามพัน คนเนี่ยถือว่าทุกคนนั้นนะครับมีดวงนะครับเขาเรียกว่าอะไรทุกคนนั้นได้เปิดเข้ามาเจอผมพอดีทุกคนนั้นได้เปิดมาเห็นผมพอดีเพราะผมไม่เก็บนะครับผมไม่เก็บไม่ปล่อยไว้หน้าเพจแน่นอนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเพจตอนนี้มันกำลังปรับใหม่นะครับใครที่มาให้หวยฟรีๆเนี่ยเขาจะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเขาจะแบบ Facebook เขาจะแบบ ตรวจสอบระบบอะไรแบบนี้นะครับตรวจสอบระบบอะไรแบบนี้นะครับผมเพราะตอนนี้นะครับเดี๋ยวผมจะให้แคปกำยานนะครับพร้อมนะครับถ้าพร้อมคนละหนึ่งแชร์ตรงนี้ครับถ้าพร้อมคนละหนึ่งแชร์ตรงนี้ครับตอนนี้ภาพชัดแล้วตอนนี้ภาพชัดแล้วนะฮะตอนนี้ภาพชัดแล้วนะฮะตอนนี้ภาพชัดแล้วครับตอนนี้ภาพชัดแล้วนะครับตอนนี้ภาพชัดแล้วนะครับ ตอนนี้ภาพชัดแล้วนะครับตอนนี้ภาพชัดแล้วนะภาพภาพชัดแล้วนะครับภาพชัดหรือยังครับเดี๋ยวจะ ยานครับเดี๋ยวจะหยิบให้แคปกำยานครับวันนี้คนละอ่าหนึ่งแชร์ครับคนละหนึ่งแชร์ครับตรงนี้ครับร่วมด้วยช่วยกันฮะคนละหนึ่งแชร์ครับคุณพี่ครับคนละหนึ่งแชร์ครับคุณพี่จ๋ามาจาก
สมาคมดูหวย หวยเด็ด เลขดัง จำให้ขึ้นใจ สมาคมดูหวย อัปเดตฉับไว ศูนย์รวมอาจารย์แม่นหวยชื่อดัง ต้องที่ช่อง สมาคมดูหวย
มาจากพร้อมนะครับพร้อมนะครับพร้อมนะครับสำหรับกำยานนะก่อนรอใบแดงรอสักครู่นะอย่าเพิ่งไปไหนนะเพราะใบแดงเนี่ยเดี๋ยวผมขึ้นแล้วเดี๋ยวผมจะลงนะครับขึ้นแล้วแล้วผมจะลงผมจะไม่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 ปล่อยค้างไว้นะครับสำหรับหวยใบแดงเพราะว่าหวยใบแดงผมเนี่ยมีคนมาขอซื้อนะครับก่อนจะดูเขาเรียกว่าหวยใบแดงผมจะลงประมาณบ่ายโมงนะครับหวยออกประมาณสี่โมงครึ่งเนี่ยปกติแล้วหวยใบแดงผมจะลงให้วันหวยออกนะครับเพราะผมจะรอคำนวณก่อนแต่งวดนี้นะครับผมรู้นะครับเพราะว่า เลขที่ผมได้มานั้นผมไม่ได้ตีตาสีตาสาตาสัวอะไรแบบนี้นะครับเพราะว่าผมต้องรอก่อนว่างวดนี้นะครับเว็บดังๆเว็บใหญ่ๆหรือเจ้าใหญ่ๆเนี่ยเขารับอะไรคุณพี่ครับหวยมันมีล็อกอยู่แล้วฮะมันเป็นเรื่องปกตินะครับไม่ว่าจะหวยอะไรก็ช่างแต่ผมได้หลอกบอกกับทุกคนแล้วว่าล็อกให้ล็อกครับงวดนี้ผมจะเอาทีเด็ดมาให้ทุกคนนะครับซึ่งวันนี้มาครับเบอร์มากค่ะจริงหรอเบอร์มากหรอเบอร์มากหรอ อ่ะสักครู่นะครับสักครู่นะเดี๋ยวผมปรับกล้องนิดนึงนะครับ ชัดไหมครับอ่ะชัดไหมครับตอนนี้ภาพชัดไหมครับถ้าชัดนะครับถ้าภาพชัดแล้วบอกภาพชัดหน่อยครับเพราะว่าเดี๋ยวให้แคปเดี๋ยวมันเบลอเนาะเดี๋ยวมันเบลอ ครับเพราะมันเป็นภาพจากไลฟ์สดนะครับตอนนี้ชัดไหมครับถ้าชัดบอกว่าชัดนะครับถ้าชัดบอกว่าชัดเนาะถ้าชัดบอกว่าชัดนะครับไม่ชัดอีกแล้วค่ะตอนนี้ชัดยังครับตอนนี้ชัดหรือยังฮะ เดี๋ยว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 ผมขอเช็คสักครู่นะครับ อ่ะเดี๋ยวรอปรับเน็ตสักครู่หนึ่งตอนนี้เน็ตอินเทอร์เน็ตมีปัญหาครับสักครู่หนึ่งนะสักครู่หนึ่งครับเดี๋ยวผมปรับอินเทอร์เน็ตสักครู่หนึ่งฮะเดี๋ยวผมปรับอินเทอร์เน็ตสักครู่หนึ่งครับตอนนี้ชัดหรือยังเอ่ยเดี๋ยวก่อน อ่ะตอนนี้ชัดหรือยังฮะตอนนี้ชัดหรือยังครับ โอ้โหวันนี้ช่างมีอุปสรรคเหลือเกินครับคุณพี่ครับวันนี้มันช่างมีอุปสรรคเหลือเกินนะครับวันนี้มันช่างมีอุปสรรคเหลือเกินฮะ อ่ะชัดไหมเอ่ยชัดไหมครับแบบนี้ชัดไหมฮะ แบบนี้ชัดไหมครับคุณพี่ครับ แบบนี้ชัดไหมครับคุณพี่ครับ ไม่ชัดหรอ อ่ะชัดไหมเอ่ยชัดหรือยังครับ โอ้โหไม่ชัดเลยเหรอครับ อ่ะเอางี้ไหมเอางี้ไหมครับเดี๋ยวผมขึ้นไลฟ์สดใหม่นะครับเอางี้ไหมเดี๋ยวผมขึ้นไลฟ์สดใหม่นะครับรอสักครู่หนึ่งนะติดตามเพจผมไว้นะครับแล้วเดี๋ยวผมขึ้นใหม่โอเคนะโอเคนะครับเดี๋ยวผมขึ้นใหม่นะเดี๋ยวผมขึ้นให้ใหม่นะครับเดี๋ยวผมขึ้นให้ใหม่โอเคนะโอเคนะครับ อ่ะเอาใหม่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 คุณพี่ครับเอาใหม่ครับเอาใหม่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 นะครับตะกี้นี้ภาพไม่ชัดตอนนี้ชัดหรือยังตอนนี้ชัดหรือยังคุณพี่จ๋าตอนนี้ชัดหรือยังครับตอนนี้ชัดหรือยังฮะตอนนี้ชัดไหมเอ่ยตอนนี้ภาพชัดไหมครับตอนนี้ภาพชัดไหมครับคุณพี่ครับตอนนี้ภาพชัดไหมครับตอนนี้ภาพชัดไหมครับคุณพี่ครับ โอเคชัดแล้วเนาะชัดแล้วเนาะชัดแล้วเนาะคุณพี่จ๋าชัดแล้วใช่ไหมแบบนี้ชัดแล้วใช่ไหมครับแบบนี้ชัดแล้วใช่ไหมครับคุณพี่ครับแบบนี้ชัดแล้วเนาะแบบนี้ชัดแล้วนะฮะมาครับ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 เดี๋ยวจะแคปกำยานกันเลยเดี๋ยวจะแคปกำยานกันเลยคุณพี่เดี๋ยวจะแคปกำยานกันเลยครับเดี๋ยวจะแคปกำยานกันเลยฮะมาครับมาครับคุณพี่ครับเดี๋ยวจะแคปกำยานกันเลยมาเลยมาเลยมาเลยเร็ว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 กันเลยนะครับ อ่ะมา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 คุณพี่ครับตอนนี้ชัดใช่ไหมตอนนี้ชัดหรือยังนะครับวันนี้นะครับกดแชร์ให้ผมหน่อยนะครับขอยอดแชร์ใหม่นะครับขอยอดแชร์ใหม่เพราะว่าอันเนี้ยเพราะว่าอันเนี้ยนะครับเพราะว่าอันเนี้ยจะบอกไว้ก่อนว่าอันเนี้ยคืออ่าอันใหม่นะครับวันนี้อันนี้คืออันใหม่เนอะนะครับขอยอดแชร์ใหม่ได้ไหมคุณพี่จ๋าขอยอดแชร์ใหม่ได้ไหมนะครับร่วมแชร์ให้ผมหน่อยนะครับร่วมแชร์ให้ผมนิดนึงนะครับสำหรับเพื่อนๆท่านอื่นที่มาไม่ทันเนอะนะครับสำหรับเพื่อนๆท่านอื่นที่มาไม่ทันนะครับที่มาไม่ทันนะครับ โอเคชัดหรือยังคุณพี่ครับชัดหรือยังครับ ชัดหรือยังฮะคุณพี่ครับชัดหรือยังตอนนี้ชัดหรือยังครับ อ่าชัดหรือยังคุณพี่จ๋าชัดหรือยังตอนนี้ชัดมากนะครับตอนนี้ชัดมากตอนนี้ชัดมากคุณพี่ครับกดแชร์ให้เฮียหน่อยคุณพี่จ๋ากดแชร์ให้เฮียหน่อยกดแชร์วนไปหน่อยค่ะกดแชร์วนไปหน่อยค่ะนะครับกดแชร์วนไปหน่อยครับคุณพี่ครับกดแชร์วนไปหน่อยนะครับตะกี้นี้ภาพไม่ชัดเลยนะครับตะกี้นี้ภาพไม่ชัดเลยนะครับขอใหม่หน่อยนะครับขอใหม่หน่อยคุณพี่จ๋าขอใหม่หน่อยครับขอใหม่หน่อยครับ นะจ๊ะ กดแชร์ให้เฮียใหม่หน่อยคนที่น่ารักทุกคนนะครับวันนี้คนที่น่ารักทุกคนนะฮะนะครับ คนที่น่ารักทุกคนนะครับบอกแล้วว่าบอกแล้วว่านะจ๊ะบอกแล้วว่านี่ครับ แชร์ให้แล้วค่ะเฮียน่ารักค่ะครับคุณวรรณาปลื้มศรีน่ารักมากเลยคุณวรรณานะครับน่ารักมากเลยอ่ะตอนนี้พร้อมแคปกำยานไหมนะครับตอนนี้พร้อมแคปกำยานไหมครับตอนนี้พร้อมแคปกำยานไหมฮะตอนนี้พร้อมแคปกำยานไหมนะครับเอากำยานก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวใบแดงจะตามมาครับแล้วเดี๋ยวใบแดงจะตามมาครับคุณพี่ครับแล้วเดี๋ยวใบแดงจะตามมาครับ อ่ะมาฮะ พร้อมไหมเอ่ยพร้อมไหมเอ่ยหนึ่งแชร์ตรงนี้ครับหนึ่งแชร์ตรงนี้ครับขอเช็คนิดนึงฮะหนึ่งแชร์ตรงนี้ครับคุณพี่ครับร่วมกันแชร์หนึ่งแชร์ตรงนี้ครับหนึ่งแชร์ตรงนี้ครับคุณพี่จ๋าหนึ่งแชร์ตรงนี้จากคุณพี่จ๋าเดี๋ยวให้ดูจ้ะนะผมอ่ะตอนนี้นะครับกำยานมาแล้วนะครับกำยานอ่ะพร้อมแคปก่อนเลยจ้ะพร้อมแคปก่อนเลยโอ้โหคุณพี่บอกได้เลยว่ากำยานงวดนี้คือคลุมเครือมากปูไข่ท่านไม่ยอมให้ชัดๆเลยอ่ะงวดนี้ อ่ะนี่ครับนี่ครับนี่ครับจากปูไข่ครับสวยมากครับสวยมากครับวันนี้จะจุดก่อนนะครับหนึ่งแท่งนะครับวันนี้จะจุดก่อนหนึ่งแท่งนะครับแล้วเดี๋ยววันที่สามสิบสิ้นเดือนนี้นะครับจะมาจุดทำพิธีในกลางคืนแบบนี้แหละครับอีกหนึ่งแท่งซึ่งคุณจะมีสามตัวสองหางนะครับสามตัวสองหางนี้เน้นได้เน้นครับตัดได้ตัดครับนะครับหวยใบแดงผมไม่ต้องมาสนใจครับเพราะเลขน้อยแน่นอนนะครับหวยใบแดงผมเนี่ยเลขน้อยแน่นอนครับเลขน้อยแน่นอนครับคุณพี่ครับมีหนึ่งเลขที่เป็นหวยใบแดงผมนะครับจากในนี้นะมีหนึ่งเลขที่เป็นหวยใบแดงผมนะครับมีหนึ่งเลขที่เป็นหวยใบแดงผมนะครับนี่ครับมีหนึ่งเลขที่เป็นหวยใบแดงผมอันนี้คุณพี่แคปแล้วพิมพ์ขอบคุณหน่อยครับแคปแล้วพิมพ์ขอบคุณหน่อยผมจะได้รู้ว่าคุณเนี่ยแคปได้เนาะนะครับผมจะได้รู้นะครับนะครับผมจะได้รู้นะว่าคุณแคปได้นะครับผมจะได้รู้ว่าคุณแคปได้นะครับได้ค่ะแต่เล่น แต่เป็นไลน์ได้อ่าใช่ไหมเป็นไลน์นะครับใช่เป็นไลน์มันไม่ใช่เว็บเพราะถ้าเป็นเว็บเนี่ยผมจะได้เปอร์เซ็นต์นะครับแต่เนี่ยคือห้องไลน์ผมไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องเลยคุณแทงเท่าไหร่ผมก็ไม่รู้นะครับเพราะคุณไปคุยกันเอากับแอดมินนะครับแค่นั้นเองครับผมไม่มีส่วนได้ส่วนเสียอะไรนะครับนะครับ คนจะได้เข้าใจนะครับผมคนจะได้เข้าใจนะเพราะว่าผมไม่ได้หวังผลประโยชน์แต่ถ้าเพจปลอมเนี่ยคุณโดนนะคุณโดนแน่คุณโดนหลอกแน่นอนครับเพราะเขาจะหลอกให้คุณแทงแล้วเขาก็เอาเงินเชิดไปเลยนะครับเขาก็จะเอาเงินเชิดไปเลยนะครับเขาจะเอาเงินเชิดไปเลยนั่นคือเรื่องจริงครับของคนมิจฉาชีพเดี๋ยวนี้นะอันนี้อันนี้ถ้าเป็นไลฟ์สดจริงๆนะครับถ้าเป็นไลฟ์สดตอนนี้จะต้องเป็นเวลาสองทุ่มสี่สิบเก้านาทีครับจะต้องเป็นสองทุ่มสี่สิบเก้านาทีตอนนี้เวลาตรงนั่นแหละคือไลฟ์สดเฮียตี๋เพจเฮียตี๋จริงๆนะครับตอนนี้คนติดตาม เจ็ดหมื่น คนแล้วนะครับตอนนี้คนติดตาม เจ็ดหมื่น คนแล้วนะครับตอนนี้จะครบแสนแล้วตอนนี้จะครบแสนแล้วนะครับที่นี้ที่เดียวหนึ่งหางวันนี้คุณได้จากปู่ไข่แล้วศูนย์เก้าเจ็ดแต่ว่า ฟังผมไหมนะฟังผมไหมนะวันนี้ที่ผมจะให้หวยนะครับเป็นตัวเด่นนะครับฟังผมไว้ให้ดีนะครับวันนี้ตัวที่ผมจะให้ที่เป็นตัวเด่นนะครับคุณพี่เอาไปตัดเล่นก็ได้คุณพี่เอาไปผสมก็ได้นะครับแต่ผมยังไม่ได้ลงให้ในใบแดงเพราะว่าตอนนี้โปรแกรมผมกำลังยังไม่ได้ทำตอนนี้ผมเอาเครื่องที่ผมจะทำโปรแกรมหวยใบแดงเนี่ยผมเอามาไลฟ์สดแทนนะครับเพราะภาพมันชัดเนาะเพราะภาพมันชัดกว่านะครับผมก็เลยยังไม่ได้ลงใบแดงแต่วันนี้จะเขียนกระดานไว้ให้แล้วแคปไว้นะเพราะเดี๋ยวผมจะต้องลบทิ้งนะครับเดี๋ยวผมจะต้องลบทิ้งนะคุณพี่ครับเดี๋ยวผมจะต้องลบทิ้งนะในกลุ่ม วี ไอ พี ไม่ต้องน้อยใจนะครับวันนี้แจกแว็บเดียวจริงๆแจกแป๊บเดียวจริงๆนะครับวันนี้มาแจกแป๊บเดียวจริงๆนะครับถือว่าทุกคนนั้นนะครับได้มาพบมาเจอมาเจอกันนะครับได้มาพบมาเจอมาเจอกันกับผมนะครับงวดนี้นะฮะงวดนี้นะครับ ตัวเด่นนะครับตัวเด่นพร้อมไหมเอ่ยตัวเด่นพร้อมไหมครับตัวเด่นรัฐบาลไทยวันนี้พร้อมไหมครับเฮียตี๋จะฟันแล้วฮะสิบงวดติดชื่อนี้ไม่ได้ได้มาง่ายๆแน่นอนครับชื่อนี้ไม่ได้ได้มาง่ายๆแน่นอนคุณพี่จ๋าบอกไว้ให้ว่าชื่อนี้การันตีความเฮงความปังแน่นอนนะครับคนดูนะครับที่เขาติดตามเพจผม เจ็ดหมื่น แปดหมื่น คนเลยครับตอนนี้นะครับเขาถูกหวยผมมั่นใจได้เลย แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เคยถูกหวยกับผมทั้งนั้นนะครับสมัยนี้ถ้าไม่แม่นจริงนะครับคนด่าหน้าไลฟ์สดแน่นอนครับ คนด่าหน้าไลฟ์สดแน่นอนครับบอกไว้เลยถ้าไม่แม่นจริงนะครับ พร้อมไหมครับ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 คุณพี่ครับพร้อมถ้าพร้อมแล้วคนละหนึ่งแชร์ตรงนี้วนไปเลยฮะถ้าพร้อมแล้วบอกได้เลยนะวันนี้ผมมาลงใบแดงนะครับใครที่มาใหม่นะใครที่มาใหม่นะกดติดตามผมไว้นะครับแล้วเดี๋ยวหวยใบแดงผมจะทำโปรแกรมเขียนมาให้มันจะเข้าใจง่ายถ้าเขียนบนกระดานแบบนี้มันจะเฟ้อฟ้ามันจะไม่สวยแต่แคปไว้ก่อนแต่แคปไว้ก่อนคุณพี่เพราะว่าเพราะว่า ตอนนี้ยอดแชร์ได้แล้วนะฮะตอนนี้ยอดแชร์ได้แล้วนะครับว่าครับวันนี้นะฮะรัฐบาลไทยนะครับเดี๋ยวมันจะมีในใบแดงแต่ว่าเดี๋ยวผมจะเจาะให้อีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวมันจะเจาะให้อีกทีหนึ่งตอนนี้คุณไปแคปก่อนนะครับอ่ะลอตเตอรี่ใช่ไหมเอาลอตเตอรี่เอาดูไปครับ ดูไปเลยเฮียเน้นตัวไหนยังไงนะครับเฮียเน้นตัวไหนยังไงอ่ะดูเอานะครับไม่รู้สิผมผมผมไม่ค่อยชอบเล่นหวยเท่าไหร่ <laughs> นะครับอ่ะดูผมเน้นตัวไหนอ่ะผมเน้นตัวไหนครับผมเน้นตัวไหนครับนั่นแหละฮะนั่นแหละฮะคือใบแดงผมจะมีหนึ่งตัวในนี้ครับใบแดงผมจะมีหนึ่งตัวในนี้ครับคุณพี่ครับใบแดงผมจะมีหนึ่งตัวในนี้ครับรัฐบาลไทยพร้อมนะฮะพร้อมนะครับคุณพี่ครับพร้อมนะครับพร้อมนะครับอยากถูกบ้างค่ะคุณตีได้เลยครับเพราะว่ามันเป็นแนวทางฟรีๆไงคุณพี่คุณพี่ดูผมเนี่ยคุณพี่ก็ไม่เสียเงินนะครับ เลขเด่นวันนี้ครับรัฐบาลไทยครับเลขเด่นรัฐบาลไทยจะบอกไว้ให้ครับเลขนี้เลยครับหนึ่งหางครับนี่คือหวยใบแดงจากผมนะแต่ว่าผมยังไม่ได้ทำโปรแกรมภาพมันอาจจะไม่สวยนิดนึงถ้ารวยแบบผมแล้วนะคะอย่าลืมชื่อเฮียตี๋คนรักหวยนะครับอย่าลืมผมคนนี้ละกันนะครับผมไม่ต้องการคำตอบแทนอะไรนะครับผมไม่ต้องการคำตอบแทนอะไรนะครับผมต้องการแค่คำขอบคุณจากคุณพี่คุณป้าคุณน้าคุณอาทุกท่านนะครับถูกเป็นหมื่นถูกเป็นแสนผมก็ดีใจด้วยนะครับอ่ะวันนี้ครับ ขอหางเดียวตรงนี้แล้วกันสามตัววันนี้ครับกำยานฮะกำยานปูไข่ครับ กำยานวันนี้ครับ กำยานครับปูไข่ครับ กำยานปูไข่ครับกำยานปูไข่ครับ ถูกหวยแล้วอย่าลืมกันเด้อพี่น้องถูกหวยแล้วอย่าลืมกันนะจ๊ะมันอาจจะดูไม่รู้เรื่องนิดนึงนะครับเพราะว่าเขาเรียกว่าอะไรมันยังไม่ได้เป็นใบแดงนะครับมันยังไม่ได้เป็นใบแดงเดี๋ยวถ้าเป็นใบแดงแล้วเนี่ยผมจะมาอันนี้ไว้ให้นะครับเดี๋ยวถ้าเป็นใบแดงแล้วเนี่ยผมจะมา ลงไว้ให้อีกทีหนึ่งนะครับวันนี้เอาแค่นี้ก่อนแต่ว่าวันนี้นะขอตัวลาไปก่อนครับกล่าวสวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับวันนี้ราตรีสวัสดิ์ครับวันนี้ถ้าเป็นวันเกิดใครนะครับที่ดูอยู่หรือเป็นวันคล้ายวันเกิดอะไรก็ช่างวันนี้คนที่ดูอยู่นะครับผมขออำนวยอวยชัยนะครับคุณพระศรีรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะครับที่อยู่ในที่แห่งนี้ขอให้ทุกคนที่ได้ยินได้ฟังเสียงของผมนะครับขอให้ทุกคนนั้นจงมีแต่ความสุขขอให้เสียงที่หวานแว่วแบบนี้นะครับจงไปเตะหูให้ทุกคนนั้นจงมีแต่ความสุขนะครับใครที่ได้ยินได้ฟังแล้วขอให้ใจเนี่ยชื้นขึ้นมามีกำลังใจในการหาเงินผมไม่ได้บอกว่าคุณพี่จ๋าบูชาไปแล้วจะมีเงินมีทองมากองหน้าบ้านมันไม่เป็นเรื่องจริงแบบนี้มันคือเรื่องโกหกรามกแน่นอนนะครับแต่เรื่องที่ผมจะบอกคือวัตถุมงคลนั้นเป็นแค่เครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจทำให้เราทำงานแล้วมีเงินครับการทำงานเท่านั้นจะทำให้เรามีเงินสิ่งพวกนี้เป็นแค่โชคลาภของเราใครที่ดลบันดาลมาเจอกันกับผมนี้อาจจะถูกหวยหรืออาจจะเข้าอาจไม่เข้ายังไงนะครับแต่ก็เป็นบุญวาสนาที่ได้มาเจอกันที่ได้มาร่วมบุญกันมันอาจจะไม่ได้ถูกกันทั่วประเทศแต่ สามพัน คนดูตรงนี้อาจจะถูกนะครับผมก็ขออำนวยอวยชัยให้ทุกคนนั้นมีโชคมีลาภแล้วกันนะครับผมขอให้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ผมให้ไปนะครับไปเบิกเนตรเบิกทางเบิกช่องทางนะครับหนุนดวงให้ทุกคนนั้นจงมีแต่ความสำเร็จใครที่ทำงานค้าขายก็ขอให้ร่ำขอให้รวยยิ่งยิ่งขึ้นไปใครที่มีหนี้มีสินหมดหนี้หมดสินหมดหนี้หมดภัยสักทีนะครับใครที่เจ็บป่วยอยู่เป็นโรคอะไร หายบ้างนะครับเป็นโรคอาจจะไม่หายแต่ขอให้ชีวิตนั้นคุณมีแต่ความสุขครับจะกินก็กินให้อิ่มจะนอนก็นอนให้หลับจะหลับก็หลับให้เต็มตื่นจะตื่นก็ตื่นให้ได้รับเงินแค่นี้ชีวิตก็เป็นสุขแล้วคุณพี่จ๋านะครับใช้ชีวิตให้มีความสุขนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับกล่าวสวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยสวัสดีครับ